แล้วไม่ต้องสิ่งละน้องแค่ไปหาเอง สบายซ้อนไอได้บอก มักหลายมักแห่หูบอก มักหลายมักแห่หูบอก ไอเป็นไฮโซเจอไอได้ที่วงไฮโลมักเจ้าหลายก็พอตาปื้มโต ตกลงตกลงตกลงตก
เจ้าไม่มียาแต่ผม
ไอ้บอกความจริงเด้อไอ้บอกได้บอก
เธอเซ็กซี่เธอน่ารักอยู่ของตัวเล็กพี่ก็ชวนออกไปเจอที่ห้องพี่เธอมาเต้นยกใหญ่เอาพี่รองมาน้องโอเธอเซ็กซี่เธอน่ารักอยู่ของตัวเล็กพี่ก็ชวนออกไปเจอที่ห้องพี่เธอมาเต้นยกใหญ่เอาพี่รองมาน้องก็ดีใจ
ไอ้สู่เบเบละบ้านน้องใส่ไปส่งมาที่ต้นตรงเอวแล้วเธอเด้งอย่างนี้แล้วก็จะอดใจไว้ทนไม่ไหวแล้วเด้แล้วเป็นไงนอนไม่หลับ น้องคนงามมาจีบละบอกเป็นผู้บ่าวที่ดีไอ้มันจนเป็นผู้บ่าวไทยบ้าน
เช็ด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  ตกลงตกลงตกลงตกเจ้าไม่มีใจแต่ผมใจ ตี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 
ไอ้เบาความจริงเด้อไอ้พอได้โม
เธอเซ็กซี่เธอน่ารักอยู่ของตัวเล็กพี่
ชวนออกไปเที่ยวที่ห้องพี่ทำไมฉันยกใจมาพี่รองมาน้องโอ้เธอเซ็กซี่เธอน่ารักอยู่ของตัวเล็กนี่ชวนออกไปเที่ยวที่ห้องพี่ทำไมฉันยกใจมาพี่รองมาน้องดีใจ มาเพียบรองมาน้องดีใจ
เธอน่ารักอยู่ของตัวเล็กพี่
ชวนออกไปเที่ยวที่ห้องพี่ทำไมฉันยกใจมาพี่รองมาน้องดีใจ
คนโสดชูมือขึ้นมาคนโสดชูมือขึ้นมาคนโสดชูมือขึ้นมาแล้วขอเสียงหน่อยได้ไหม
เลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปเจอคนไม่สวยแล้วก็ช่วยไม่ได้แต่ชอบคนนั้นตัวที่เกินไปถึงนอนระวังคือความดวงใจ
อยู่กับฉันไม่ก็ไม่เสียใจเลยไม่เกิดเจ้าชู้จะไม่เกิดนอกใจพี่มันจนยังรักไม่ได้แต่ก็มีปัญญาที่มาเจอสบายก็ได้เธอแล้วก็เปิดแอดแลน
เธอมาเดินดูแดดยิ้มแดงมองเลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปเจอคนไม่สวยแล้วก็ช่วยไม่ได้แต่ชอบคนนั้นตัวที่เกินไปถึงนอนระวังคือความดวงใจ
น้องดูออกเขานั้นโยโชคิดว่าเธอนั้นคงจะรู้ผมเมียเขามากี่คู่แต่สุดท้ายเธอเปิดประตูวันที่เขามานั่งนอนเลยส่งบอกเทฉันออกไปก่อนบอกเงินมาที่ฉันแน่นอนบอกเลยเธอไม่กล้าความรักเธอต้องทำไม่ได้พักเก็บเงินหมดเธอไม่เห็นค่าความรักเธอไม่รู้ว่าพี่เสียใจนะไม่ชอบฟังแล้วไม่ชอบฟังรักโอ้แม่งามคำนี้ไม่มีใหม่ได้เธอแล้วก็เปิดแอน
เดินดูแดดยังแบกเลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรเจอคนนี้แล้วก็ดีใจไปเจอคนนี้สวยแล้วก็ช่วยไม่ได้เราคนนี้ก็ตัวที่เกินไปถึงนอนมันมีกับดวงใจ เธอไม่ใช่ได้ฉันเลยไม่สนมันคนไม่มีหัวใจไม่เกี่ยวว่าเธอจะรวยหรือจนเราก็เป็นกันเลยเปิดประตูให้เขามานั่งนอนเราเปิดหัวใจให้เขามาก่อนคิดว่าเขาคงไม่จำแน่นอนมันน่ะดีกว่าเธอก่อนแต่สุดท้ายฉันต้องโดนเธอก่อนแต่ก็ดูไม่ออกเขานั้นเจ้าชู้ทำลงไปเพราะฉันไม่รู้ก็เลยเอาเขามาแค่รู้แต่สุดท้ายฉันกลายเป็นชู้มาหลอกให้ฉันนั้นเปิดประตูหัวใจเขามานั่งนอนเลยส่งใจจะออกไปก่อนเพราะฉันไม่เปิดแอร์เลยยืนดูแดดยังแบก
เลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรเจอคนนี้แล้วก็ดีใจไปเจอคนนี้สวยแล้วก็ช่วยไม่ได้เราคนนั้นก็ทั่วถึงกันไปถึงนอนมันคือกับดวงใจ
เธอไม่ใช่ใจฉันเลยไม่สนมันคนไม่มีหัวใจไม่เกี่ยวว่าเธอจะรวยหรือจนเราก็คนเหมือนกันเลยเปิดประตูให้เขามานั่งนอนเราเปิดหัวใจให้เขามาก่อนคิดว่าเขาคงไม่จำแน่นอนมันน่ะดีกว่ามันครั้งก่อนแต่สุดท้าย ก็ดูไม่ออกเขานั้นเจ้าชู้เธอมองไปเพราะฉันไม่รู้ก็เลยเอาเขามาแค่คู่แต่สุดท้ายฉันกลายเป็นชู้มาหลอกให้ฉันนั้นเปิดประตูหัวใจเขามานั่งนอนเลยส่งมันใส่จะออกไปก่อนเพราะฉันไม่เปิดแอร์เลยจะได้ยืนดูแดดยืนแบก
เลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรเจอคนนี้แล้วก็ดีใจไปเจอคนนี้สวยแล้วก็ช่วยไม่ได้เราคนนั้นก็ทั่วถึงกันไปถึงนอนมันคือกับดวงใจ ส่งความสุขกันต่อเลยครับผมนี่ครับบุษบาครับมา ว้าว ยกได้ยก ส่งกินหอมหวนรันจวนใจแต่งยิ่งกันใบชานแรงลมลิ้นดองสีแดงน่าชวนชมล้อแรงกระโดดทั่วทั้งป่า บุษบาตาคมไว้ผมยาวเริ่มโตแต่ผู้สาวบ้าวไม่ออกใครใครก็อยากจะลิ้มลองบุษบาสวยสวยเกินใคร ให้เขาเห็นให้เขาดมเสร็จแล้วก็สู้หรือไทยเขาได้มาเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเธอเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่เล่นอะไรเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหมเขาไม่ชื่นเขาชมที่อยากไปลงงมงายที่เขาแรงว่ารังแค่เราลงงมไทยเขาจะว่างอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจแต่งกิ่งกันใบชานแรงลมกลิ่นดองสีแดงน่าชวนชมลมแรงมาดมทั่วทั้งป่า ให้เขาเห็นให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส่งหรือไทยเขาได้ฟันเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเธอเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่เล่นอะไรเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหมเขาคือเสื้อเขาชอบที่อยากไปลงงงายที่เขาแรงว่ารักแค่ก็ลงงงายเขาจะว่างอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจแต่กิ่งการใบชานแรงลมเล่นดองสีแดงน่าชวนชมล้อแมลงมาดมทั่วทั้งป่า สวยขยี้ใจสาวไปหาดักไป โลกเทียน ก็ส่งและก็ใส่โคตรเธอทั้งฟ้าสวยเหลือเกินอยากไล่ที แม่เจ้าสิมีโลกนี้พอได้มีระโอนใดใดสวยสด องเอว พลังงานฟ้า มีหก สนองตัวสัญญาของไอ้แม่ดาไอ้ไม่คนดีสมีบุญบนออกชาตินี้จะได้ปลายสีสุขมาลงรำ พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดอย่าเย่ หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบสเปรย์มือสอง ส่งขอพี่หน่อยน้องคิดว่าเอา ดวงใจได้โปรดรำรักพี่ ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีโลกไม้หรอกนะคนดี ซอยไว้ครับซอยไว้ โย มาพร้อมกันครับ พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอมอย่าเฮ หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครองมือเปื่อยมา ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบสเปรย์มือสอง ส่งขอพี่หน่อยน้องคิดสิว่าเอา หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอมอย่าเย่ หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบสเปรย์มือสอง ส่งขอพี่หน่อยน้องคิดว่าเอาบุญ ยอดดวงใจได้เพราะรำรักพี่ ได้ไหม พี่จะขอสัญญารักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีโลกไม้หรอกนะคนดี พี่ติดกันเป็นแม่ไม้มาเป็นเมีย นะไม่อดอย่าเยี่ สุดติดกระดิ่งแมวเยี่ยมเยี่ยม คนโสดอยู่ไหนส่งเสียงหน่อยแล้ว โยกย้ายต่อเนื่องจ้า
ห้องเธออยู่ ชวนฟัง เห็นแล้วมีพลัง หวั่นไหว รู้ว่าผ่านมาไม่นานก็ผ่านไปแต่ใจเราจะต้องจากลาก็รู้ว่าอีกไม่นานลาลับ ก็แค่ลมพัดพาเธอเข้ามาอีก5 นาทีแล้วก็หมดเวลา ที่ใส่เสื้อผ้าแล้วเราก็ลาจากไป จะคบซ้อนนอนผ่อนเธอได้ไหมไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเรา
จะเตรียมตัวยอมกินน้ำตาเขาและจะไม่เขาไม่ต้องให้เธอต้องใจ
ไม่ต้องมาทักมาทายรายงานฉันไม่ต้องบอกกันวันนี้เธออยู่ไหนจะไม่ต้องเธอจะอยู่กับใคร
จะบอก
ใจแล้วก็พร้อมจะรับฟัง ฉันจะคบซ้อน ที่ห้องของเธออยู่ ชวนฟัง เห็นแล้วมีพลัง หวั่นไหว รู้ว่าผ่านมาไม่นานก็ผ่านไป แต่ใจเราจะต้องจากลาก็รู้ว่าอีกไม่นานลาลับ ก็แค่ลมพัดพาเธอเข้ามาอีก5 นาทีแล้วก็หมดเวลา รีบใส่เสื้อผ้าแล้วเราก็ลาจากไป จะกอดคอนอนผ่อนเธอได้ไหมไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเราฉันจะเตรียมตัวยอมกินน้ำตาเขาและจะไม่เขาไม่ทำให้เธอต้องหนักใจ ไม่ต้องมาทักมาทายรายงานฉันไม่ต้องบอกกันวันนี้เธออยู่ไหนจะไม่ทำเธอเธอจะอยู่กับใคร จะบอกว่าใจแล้วก็พร้อมจะรับฟัง จะกบซ้อนนอนผ่อนเธอได้ไหมไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเราฉันจะเตรียมตัวยอมกินน้ำตาเขาและจะไม่เขาไม่ทำให้เธอต้องหนักใจ ไม่ต้องมาทักมาทายรายงานฉันไม่ต้องบอกกันวันนี้เธออยู่ไหนจะไม่ทำเธอเธอจะอยู่กับใคร จะบอกว่าใจแล้วก็พร้อมจะรับฟัง จะกบซ้อน โสดแสนดีไม่มีผัวส่งเสียงมาแล้ว
ยกย้ายต่อเนื่องกับพวกเราแจ๊สมินแบนด์จ้า One two three four มา
ขอบพระคุณครับนะฮะจบกันไปนะครับผมอีกหนึ่งช่วงความสนุกสนานนะครับขอบคุณบรรดามิตรรักนักรำนะฮะทุกท่านทุกทีมงานเลยนะครับวันนี้เดินทางเข้ามาร่วมสนุกนะครับผมร่วมสมโภชกันในงานนะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดนะฮะแล้วก็เป็นงานแก้บนด้วยนะครับผมของเจ้าภาพกันด้วยนะครับวันนี้มีช่างภาพนะฮะ หลายช่องทางเลยนะฮะก็ขอบคุณกันด้วยนะครับที่วันนี้เดินทางเข้ามาบันทึกภาพนะฮะบันทึกเทปนะฮะทุกช่องทางกันเลยนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณบรรดา FC แจ๊สมินทุกท่านด้วยนะครับผมที่วันนี้ใส่เสื้อ FC แจ๊สมินกันมาด้วยนะครับผมก็ต้องขอบคุณกันด้วยนะครับนะ วันนี้มีบรรดาแม่ค้าแม่ขายด้วยนะครับผมอีกหลากหลายร้านเลยนะครับผมสามารถเดินทางเข้าไปร่วมอุดหนุนกันได้นะวันนี้มีทั้งของกินนะฮะมีของเล่นมากมายเลยนะครับผมมีทั้งน้ำดื่มมีมากมายเลยนะครับสามารถเดินทางเข้าไป ซื้อนะฮะแล้วก็ร่วมอุดหนุนนะครับผมนำมาเป็นกับแก้มนะฮะเอ้ยนำมาเป็นกับข้าวก่อนกลับบ้านก็ได้นะครับวันนี้นะ <laughs> ขออภัยนะครับวันนี้ผิดพลาดเล็กน้อยนะครับวันนี้มีเครื่องดื่มมากมายเลยนะครับผมก็ เต้นกันไปนะฮะเหนื่อยล้าจากการทำงานเข้ามานะก็สามารถขึ้นมาร่วมสนุกกันได้นะฮะแล้วก็ไปอุดหนุนบรรดาแม่ค้าแม่ขายกันได้นะครับ หรือว่าท่านไหนที่ ไม่สันทัดในการดื่มเครื่องดื่มต่างๆนะครับสามารถนำเครื่องดื่มนะฮะมาให้กับบรรดาทีมงานกองเชียร์นะฮะหรือว่าบรรดา นางรำทั้ง9คณะ9เวทีนะครับคืนนี้กันได้นะครับวันนี้มีทีมงานของเพลินพิศวงจินดานะฮะด้านนี้นะฮะแล้วก็จันแก้วเมืองเพชรนะครับผมขวัญใจตาลกงนะครับแล้วก็ดาวจรัสแสงเมืองเพชรนะฮะน้องโบนภาพรนะครับ พรพรหมเมืองเพชรนะฮะแล้วก็ทีมงานของเพชรโสภาดาวรวมใจการธิดาเมืองเพชรรุ่งนภาเมืองเพชรวันนี้9คณะ9เวทีสวยสดงดงามทั้ง9คณะ9เวทีกันเลยนะครับครับคืนนี้มาในธีมชุดสีเขียวนะครับวันนี้เขาเรียกว่าโอ้โหเป็นสีที่สดใสนะฮะแล้วก็เป็นสีแห่งความเจริญรุ่งเรืองกันด้วยนะครับผมต้องขอบคุณกันด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวรอบต่อไปนะฮะสลับสับเปลี่ยนเป็นรอบของย้อนยุคกันบ้างแล้วกันนะครับผมจัดให้กับบรรดามิตรรักนักรำนะฮะที่รอคอยในรอบของย้อนยุคกันอยู่แล้วกันนะครับ รอบนี้แล้วกันนะครับผมตั้งต้นในจังหวะกันตึมนะครับเพลงฮักบ่าวอีสานใต้อยากสนุกกันเชิญทุกท่านทุกทีมงานครับ อยากสนุกกับเรียนเชิญทุกท่านด้วยแล้วกันนะจ๊ะ
หักมาวองอีสานใต้น้องนี่หักมาวองอีสานใต้หักมาวองอีสานใต้น้องนี่หักมาวองอีสานใต้น้องหักนักจะมองใจน้องหักนักจะมองใจสิเฮ็ดจังใดสิได้เป็นแฟน ก็น้องนี้ก็นักแท้ผู้มาเอากับแม่บังผู้ชายแดนก็น้องนี้ก็นักแท้ผู้มาเอากับแม่บังผู้ชายแดนอยากได้อายนี้มาขอแขนอยากได้อายนี้มาเป็นแฟนกับบ่าวชายแดนกับผู้ชาย